One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ราศีมังกรวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้กับราศีมังกรทั้งคนที่เป็นโสดและคนมีคู่นะคะ ราศีมังกรสามารถดูคลิปเกี่ยวกับความรักประจำเดือนเมษายน คลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะดูดวงให้กับคนมีคู่นะคะ จิ๊บได้อธิษฐานแล้วก็เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ จะได้รับคำทำนายไปเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรนะคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ เดี๋ยวมาดูดวงความรักประจำเดือนเมษายนสำหรับราศีมังกรที่เป็นโสดก่อนเลยนะคะ คนโสดนะคะ ภาพรวมของเดือนนี้ความรักเป็นอย่างไรบ้างคนโสดนะไพ่ที่คุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดได้ The Sun ถือว่าดี The Sun คือแน่นอนค่ะมีความสุขความสนุกสนานรู้สึกดี บรรยากาศค่อนข้างดีรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากในเดือนเมษายนเกี่ยวกับความรัก เพราะอะไรเหรอเพราะว่ามีคนรักเก่าค่ะกลับมาขอคืนดี ถ้าไม่ใช่คนรักเก่านะ แปลว่าคนที่อายุน้อยกว่าประมาณ 5 ปี เข้ามาสนใจหรือคุณไปสนใจเขา และก็สานความสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยออกมามีความสุขมากๆเลยสำหรับราศีมังกรแน่นอนค่ะ คนเก่ากลับมาขอคืนดี หรือไม่ก็คนที่อายุน้อยกว่าประมาณ 5 ปีนะคะ จะทำให้คุณมีความสุข แต่ว่าช่วงเดือนเมษายนแม้มันจะมีความสุขก็ตามนะนั่นคือ The Emperor เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้มันค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักมันเหมือนอาจจะยังไม่ได้พัฒนามากมายนัก แต่ว่ามันก็มีจุดที่สะดุดหยุดลงอยู่บ้างในขณะที่กำลังพัฒนา เพราะว่าความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันค่ะ พอความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน มันก็ทำให้เกิดการรู้สึกเหมือนตัวเองอกหัก หรือว่าไม่เหมาะกัน หรือว่าเราจะเลิกกัน อารมณ์ประมาณนี้ทั้งมีความสุขทั้งมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ความคิดเห็นขัดแย้ง ความสัมพันธ์จะหยุดพัฒนานะคะ ในเดือนเมษายนเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน แต่อย่างน้อยคนโสดมาราศีมังกรก็มีข่าวดีว่ามีคนกลับเข้ามาในชีวิต หรือไม่คนที่อายุน้อยกว่า ก็ทำให้คุณมีความสุขเป็นเหมือนเดอะซันนะ งั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาในเดือนเมษายนเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ เขาค่อนข้างคิดมากนะเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักคิดวนไปวนมาซ้ำๆเขาชอบคิดมากเขามีสิทธิ์ไม้เท้าคุมเรื่องราวความรักไว้ตลอดเวลาเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกุมถ้าไม่ใช่คนที่เกิดในราศีกุมเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับบ้านหรือชอบอยู่บ้านอยู่สวนอยู่กับต้นไม้ขายเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน สิ่งก่อสร้างต่างๆเกี่ยวกับบ้านอาชีพเขาเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้แต่ถ้าไม่ใช่เลยนะเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นศิลปินเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรไม่ค่อยจริงจังเกี่ยวกับเรื่องความรักไม่คิดถึงเรื่องแต่งงานไม่วางอนาคตเรื่องของความรักเท่าไหร่ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปหรือเขาอาจจะมีอาชีพเป็นศิลปินนักร้องนักดนตรีเปิดผับเปิดบาร์เปิดร้านอาหารประมาณนี้นะคะซึ่งมันบ่งบอกว่าตัวเขารักอิสระพอสมควรเลยนะสองใบนี้พอมันมารวมกันลักษณะของคนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระชอบธรรมชาติชอบเดินทางนะคะแล้วก็ชอบอยู่ แบบไม่มีอะไรมากำหนดกฎเกณฑ์เขาอะลักษณะเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้าเขาเป็นผู้หญิงอะเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก แล้วก็เป็นภรรยาของคุณได้ดีถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นคนที่ยอมผู้หญิงตลอดเวลานะคะแล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาจะสานความสัมพันธ์กับคุณเรื่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเรื่อยๆด้วยนะคะเขาต้องการสานความสัมพันธ์ อ่ะมาดูกันว่าแล้วคนที่เข้ามาสนใจในราศีมังกรหรือว่าราศีมังกรเนี่ยไปสนใจในตัวเขาแล้วก็สานความสัมพันธ์กันเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวของราศีมังกรนะคะ เขาชอบอะไรของราศีมังกรที่เป็นโสด เขาชอบที่ความจริงใจค่ะเขารู้สึกว่าราศีมังกรมีความจริงใจสูงมากและที่สำคัญราศีมังกรติดต่อเขาตลอดเวลาคือพยายามติดต่อและสื่อสารหรือโทรหาหรือ ไลน์หาตลอดเวลาเขารู้สึกชอบสิ่งนี้และเขารู้สึกว่าราศีมังกรมักจะปรับความเข้าใจเสมอพยายามทำความเข้าใจในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาราศีมังกรปรับปรุงแก้ไขตัวเองเมื่อมันมีปัญหาและที่สำคัญราศีมังกรทำให้ คนที่เข้ามาเนี้ยเขารู้สึกอบอุ่นเขารู้สึกเป็นเหมือน10เหรียญเขารู้สึกมั่นคงทางความรักถึงแม้เขาจะไม่มีความมั่นคงให้กับราศีมังกรนะอีกฝ่ายไม่มีความมั่นคงให้แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยที่เขาไม่มีความมั่นคงให้กับราศีมังกรเนี่ยเขากลับรู้สึกมั่นคงมากเพราะว่าคุณเป็นคุณนี่แหละราศีมังกรเขาเลยรู้สึกดีนะคะอ่ะประมาณนี้ไม่ได้ให้ความมั่นคงกับใครแต่ว่าต้องการความมั่นคงทางใจนะคนที่เข้ามาประมาณนี้นะอ่ะ มาดูกันต่อค่ะว่า แล้วราศีมังกรเนี่ยควรจะทำยังไงบ้างเกี่ยวกับความรักในเดือนเมษายนนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดไพ่บอกว่าต้องหาเวลาแบ่งให้กันอยู่ด้วยกันแบ่งเวลาให้ถูกก็แล้วกันแม้บางครั้งคุณจะหงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องของเวลาก็ตามแต่อย่างไรก็ตามค่ะคุณรู้จักเอาอกเอาใจ คุณทำตัวให้มีความสุข คุณจะยังคงเป็น The Lover ของเขาก็คือความรักนั่นเองถึงแม้มันจะยังไม่ได้มั่นคงมากนักนะสำหรับคนโสดเอาอกเอาใจทำตัวให้มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตประจำวันนี้แหละ เขาก็จะยังคงรักคุณอยู่นะถึงแม้ว่าคุณจะหงุดหงิดบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของเวลาของเขาก็ตามโอเคนะคะค่อนข้างจะมีความสุขอยู่ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ไปถึงแฟนแต่ก็มีคนเข้ามานะคะดีใจด้วยสำหรับราศีมังกรที่เป็นโสดไปดูของคนมีคู่กันบ้างว่าราศีมังกรที่มีคู่แล้วความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ มาดูความรักภาพรวมของราศีมังกรเนาะที่มีคู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยความรักประจำเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยวดูความรักภาพรวมก่อนเลยนะขึ้นมาภาพรวมก็ดีเลย10ถ้วยคลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดแปลว่าความรักอบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะมีทั้งเด็กมีทั้งคนเด็กกำลังเต้นอยู่แล้วก็มีพ่อแม่จูงมือกันดูลุงถ้วยสี ลุงอ่ะดูถ้วยสีลุง10ถ้วยซึ่งมันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์และความสุขแล้วก็ไพ่บทสรุปเป็นไพ่เพื่อนเพื่อนนี่มันก็คือความรักแหละค่ะแต่ว่าเป็นคู่ชีวิตที่เหมือนเพื่อนคู่คิดที่ร่วมกันคิดร่วมกันทำด้วยกันและไพ่ตัวตนนะให้ความสำคัญกันมากในเดือนเมษายนคุณและคู่ของคุณต่างฝ่ายต่างเห็นคุณค่าและความสำคัญซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นมันทำให้ครอบครัวอบอุ่นแน่นอนนะคะไพ่ในความสัมพันธ์เป็นไพ่9เหรียญซึ่งมันแปลว่าความซื่อสัตย์นะคะและความสุขเพราะว่าเห็นไหมเป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่แล้วมีความสุขมีนกอยู่ในสวนแล้วก็มีเหรียญเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นนะราศีมังกรบอกได้เลยว่าราศีมังกรที่มีคู่แล้วมีความสุขมากในเดือนเมษายนได้รับความอบอุ่นและรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งให้เกียรติเราและมีความอบอุ่นทางครอบครัวทางความรักสูงมากเพียงแต่ว่าจะมีบางครั้งในใจนี่แหละที่รู้สึกเศร้านะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้บอกใครอยู่ในใจลึกๆว่าไม่พอใจและเสียใจมากแค่นั้นคิดวนไปวนมาเรื่องนี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นอกนั้นมีความสุขหมดเลยนะคะอาจจะมีเรื่องเข้ามาบ้างแหละในเดือนนี้นิดๆหน่อยๆซึ่งคุณก็เลือกที่จะเก็บความรู้สึกเสียใจเนี้ยเอาไว้กับตัวเองแค่นั้นเองนะคะไม่มีปัญหาอะไรมากสำหรับจิ๊บดูไพ่แล้วโอเคอยู่ค่ะถือว่ามีความสุขมากสำหรับราศีมังกร มาดูกันบ้างว่าความรู้สึกของคู่ของราศีมังกรเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันความรู้สึกเขาอาจจะเป็นความรู้สึกของราศีมังกรความรู้สึกของราศีมังกรอาจจะเป็นความรู้สึกของคู่ของคุณพลังงานอาจจะสลับกันแบบนี้นะคะอ่ะมาดูของ คู่ของราศีมังกรเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนที่ดีนั่นแหละเป็นคู่รักที่ดีเหมือนคู่เพื่อนเขาอยากจะขอโอกาสบางอย่างหรือง้อบางอย่างหรือว่าให้โอกาสคุณในบางอย่างในเรื่องบางเรื่องที่อาจจะต้องคุยกันเพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับเรื่อง อะไรรู้ไหม <laughs> มีสองเรื่องนะบางครอบครัวอาจจะบางคู่อาจจะเป็นเรื่องนี้บางคู่อาจจะเป็นเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะก็คือมี2เรื่องค่ะพอ2ใบนี้ขึ้นคู่กัน เรื่องของชู้สาวค่ะคุณอาจจะมีกฎระเบียบหรือห้ามหรือพูดถึงเรื่องการนอกใจเยอะมากเกินไปกฎระเบียบต่างๆที่ไม่ไว้ใจในเรื่องของการที่กลัวว่าอีกฝ่ายจะไปมีคนอื่นเขารู้สึกคู่ของราศีมังกรเขารู้สึกอึดอัด เกี่ยวกับการหึงหวงนั่นเอง แล้วก็รวมถึงกฎระเบียบต่างๆที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการนอกใจของเขานะคะเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างอึดอัดเรื่องของการหึงหวงนั่นเองแล้วก็ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ก็แปลว่าเขารู้สึกอึดอัดเกี่ยวกับกฎระเบียบในชีวิตประจำวันที่อันนี้ห้ามอันนู้นห้ามอันนี้ห้ามดูเหมือนเป็นกฎข้อบังคับในการที่จะคบกันนี่แหละเขาค่อนข้างอึดอัดนะคะแล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าขาดความรักหรือจริงๆแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รักเขาถึงได้มีกฎระเบียบให้เขาเยอะแยะขนาดนี้ทำไมไม่รักที่ตัวเขาเป็นอันนี้คือความรู้สึกลึกๆที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้ แต่ว่าน่าจะผ่านมันไปได้ด้วยดีแหละเพราะว่าภาพรวมมีความสุขมากนะคะ อ่ะมาดูกันว่าแล้วราศีมังกรคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนนะคะราศีมังกรชิลมากเลยราศีมังกรรู้สึกมีความสุขมากๆรู้สึกว่าทุกอย่างมันแฮปปี้และราบรื่นดีตรงกันข้ามกันเลยนะความรู้สึกอะ แล้วก็ ราศีมังกรสนุกกับการสังสรรค์สนุกอยู่กับกลุ่มเพื่อนไม่ว่าจะกลุ่มเพื่อนของเขาหรือกลุ่มเพื่อนของเราเองราศีมังกรรู้สึกว่ามีความสุขในความร่วมมือในหมู่ญาติหรือว่าพี่น้องหรือว่าเพื่อนที่ไปสังสรรค์ด้วยกันราศีมังกรเนี่ย แม้มันจะมีปัญหาอย่างที่บอกนะคะอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ามีปัญหาแบบนั้นแต่มันก็มีการง้อกัน ของ้อขอคืนดีซึ่งราศีมังกรรู้สึกอยากง้ออยากเข้าใจถึงแม้ราศีมังกรอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างที่แบบมันเกิดปัญหาเรื่องพวกนี้รู้สึกเสียใจเกี่ยวกับการกระทำของคนรักบางอย่างแม้ราศีมังกรจะรู้สึกแบบนี้ก็ตามแต่ภาพรวมก็ยังดีอยู่นะคะเอาเป็นว่าจริงๆแล้วคุณมีความสุขแหละแต่ว่ากฎระเบียบหรือว่าความรักกันมากจน มากกันจนมีกฎระเบียบเข้ามาในชีวิตมากมายอาจจะทำให้ความรู้สึกแย่อยู่ในบางช่วงบางวันแค่นั้นเองนะคะ อ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วราศีมังกรเนี่ยควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณน่ะได้ไพ่10เหรียญ10ถ้วยซึ่งแปลว่าความสุขและอบอุ่นมากราศีมังกรไม่ต้องห่วงเลยในเดือนเมษายนมีความสุขมีความอบอุ่นเกี่ยวกับความรักมากและแถมได้ไพ่ใบนี้ต่างฝ่ายต่างเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ น่ารัก แล้วก็ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แล้วก็เป็นคนสำคัญมากที่สุดคือไม่รู้จะพูดยังไง ไพ่4ใบเนี่ยเป็นไพ่เบอร์ใหญ่ที่เป็นพลังบวก เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยราศีมังกรความรักของคุณมีความสุขมากต่างฝ่ายต่างให้เกียรติกันให้ความสำคัญซึ่งกันและกันและรู้สึกว่านี่คือดีที่สุดในชีวิตแล้วและยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยไพ่5ใบคือดีหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นราศีมังกรไม่ต้องทำอะไรค่ะ ความสุขอยู่ตรงหน้าคุณแล้วเพียงแค่มีเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับกฎระเบียบและความอึดอัดแค่นั้นเองขอให้มีความสุขแบบนี้ไปนานๆนะคะราศีมังกรขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณค่ะ